ซันจิผู้มีพลังวิทยาศาสตร์สูงสุดแห่งกองทัพเจอมาถ้าได้มาเผชิญหน้าต่อสู้กับปีศาจสวรรค์อย่างโดฟลามิงโกอีกครั้งใครจะเป็นฝ่ายชนะลองมาวิเคราะห์เปรียบเทียบพลังกันดูในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงการเปรียบเทียบพลังกันครับระหว่างซันจิในปัจจุบันกับโดฟลามิงโกครับคือเป็นอะไรที่แบบคนคอมเมนต์กันมาเรื่อยๆเหมือนกันนะ แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็เคยมีการตั้งโพสต์ถามด้วยครับว่าคิดว่าซันจิกับโดฟลามิงโกถ้าต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่งใครจะชนะครับคือซันจิกับโดฟลามิงโกเนี่ยเคยต่อสู้กันครั้งหนึ่งที่ภาคเดรสโรซาครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยฝีมือห่างกันชัดเจนนะครับโอ้โหซันจินี่ก็จะโจมตรงโจมตีโดฟลามิงโกเหมือนกันนะแต่ว่าแทบไม่ได้ระคายผิวอะไรเลยครับแล้วก็แป๊บเดียวครับซันจิเนี่ยพลาดท่าโดฟลามิงโกซะแล้วครับกำลังจะโดนเผด็จศึกด้วยซ้ำไปครับแต่ก็มีทางด้านรอครับผมมาช่วยซันจิไว้ทันครับแต่เนื่องด้วยในปัจจุบันนะครับโอ้ซันจิเราก็โหดขึ้นเยอะนะครับมีพลังใหม่ buff พลังขึ้นนะครับล่าสุดเนี่ยสามารถชนะแม่ทัพจักรพรรดิอย่างควีนได้แล้วด้วยครับคนที่แบบเชียร์เชียร์ซันจินะครับก็เลยอยากจะรู้ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าซันจิกับโดฟลามิงโกต่อสู้กันนะครับผลลัพธ์จะเป็นยังไงครับเราก็เลยจะมาวิเคราะห์พลังกันในคลิปนี้ดูนะก่อนอื่นดูข้อมูลส่วนตัวของทั้งคู่ก่อนนะครับซันจิอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับผมยังหนุ่มยังแน่นนะครับส่วนโดฟลามิงโกครับโชคโชนครับปัจจุบันนี้อายุ สี่สิบสี่ ปีเข้าไปแล้วครับฮาคินั้นซันจิสามารถใช้ได้ทั้งฮาคิเกราะแล้วก็ฮาคิสังเกตครับโดยเฉพาะฮาคิสังเกตของซันจิเนี่ยก็จะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษครับส่วนโดฟลามิงโกนั้นครับสามารถใช้ฮาคิได้ทั้งสามรูปแบบเลยครับทั้งฮาคิเกราะฮาคิสังเกตแล้วก็ฮาคิราชันครับผลปีศาจซันจินั้นไม่มีครับส่วนผลปีศาจโดฟลามิงโกมีครับก็เป็นผลปีศาจฮิโตะฮิโตะนั่นเองครับตำแหน่งของทั้งคู่ครับซันจิเนี่ยก็จะเป็นกุ๊กประจำเรือของกลุ่มหมวกฟางครับส่วนโดฟลามิงโกครับก็จะเป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดดองกี้โฮเต้ครับค่าหัวซันจิครับสามร้อยสามสิบล้านเบลีครับโดฟลามิงโกครับอดีตค่าหัวครับสามร้อยสี่สิบล้านเบลีครับความสามารถพิเศษครับซันจินี่ก็จะ special หน่อยครับเพราะว่าในภาควาโนะเนี่ยพลังของเขาได้ตื่นขึ้นมาแล้วครับพลังนักรบวิทยาศาสตร์ครับมีร่างกายที่แข็งแกร่งมีความรวดเร็วที่แบบเร็วจนหายตัวได้ครับการโจมตีทั่วไปถ้าไม่รุนแรงพอก็ทำอะไรซันจิไม่ได้ครับหรือถ้ามีการโจมตีที่สามารถสร้าง damage ใส่ซันจิได้ครับตัวซันจิเองเนี่ยครับก็ยังสามารถที่จะฟื้นฟูตัวเองได้อีกด้วยครับแบบกระดูกหักผิดรูปผิดร่างครับผมกระดูกเร่งกลับมาเข้าล็อกเข้าร่องเข้ารอยเหมือนเดิมก็ยังทำได้นะมีการโจมตีที่ทรงพลังมากขึ้นครับและเพลิงของซันจิเนี่ยก็ไม่ใช่ลูกเตะเพลิงสีแดงนะครับในตอนที่ต่อสู้กับควีนครับซันจิเนี่ยใช้เพลิงไฟสีฟ้าในการจัดการควีนครับซึ่งมันก็จะเป็นเพลิงที่มีอุณหภูมิร้อนขึ้นรุนแรงมากขึ้นครับส่วนโดฟลามิงโก้ครับความสามารถพิเศษก็คือความสามารถจากผลปีศาจที่ตื่นขึ้นมาแล้วครับก็เป็นอะไรที่แบบโกงๆกันไปครับเพราะว่ามันก็จะแผ่อิทธิพลเนอะไปถึงสภาพแวดล้อมรอบข้างครับสามารถควบคุมได้จากสิ่งต่างๆนานาครับผมไปโจมตีศัตรูนะครับมีขอบเขตการโจมตีที่มันกว้างขึ้นนะครับส่วนสูงครับซันจิหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับโดฟลามิงโก้สามร้อยห้าเซนติเมตรครับผม อย่างชอบพวกเจ็ดเทพโจรสลัดนี่แม่งสูงโย่งกันทุกคนจริงๆนะบ้านเกิดครับซันจินั้นเกิดที่นอร์ทบลูครับส่วนโดฟลามิงโก้ครับต้องบอกว่าเดิมทีเนี่ยเกิดที่เรดไลน์ครับเพราะว่าเขาเป็นเผ่ามังกรฟ้าไงครับผมก็คือเกิดที่แมรี่จัวนะครับฉายาครับซันจิมีฉายาว่าขาดำครับส่วนโดฟลามิงโก้ครับมีฉายาว่าปีศาจสวรรค์ครับพอเห็นความสามารถโดยรวมของทั้งคู่เลยนะครับถึงผมเองเนี่ยจะเป็นแบบแฟนซันจินะแต่ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยโดยรวมนะครับตัวซันจิกับโดฟลามิงโก้ก็ไม่ถึงกับขั้นฝีมือทิ้งห่างกันมากสักเท่าไหร่หรอกนะครับเอาเนี้ยเอาความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับถึงแม้ว่าซันจิจะชนะควีนก็จริงอยู่นะครับแต่ต้องบอกว่าควีนน่ะก่อนมาเจอซันจิควีนเนี่ยมันโดนนวดโดยมาโก้ไปแล้วระดับหนึ่งไงครับมาโก้ก็ต่อสู้กับควีนมาแล้วช่วยตัดกำลังควีนอะไรไปให้แล้วนะครับแล้วตัวควีนเองเนี่ยก็ในตอนที่ต่อสู้กับซันจินะควีนก็ไม่ได้ใช้ความสามารถในการใช้อาวุธชีวภาพนะครับหรือการใช้ไวรัสอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าเรื่องการใช้ไวรัสเนี่ยก็เอาไปใช้ก่อนหน้านี้แล้วไงนะครับไอไวรัสยักษ์น้ำแข็งนะครับที่เอาไปเล่นงานพวกซามูไรนะครับทำให้พอต่อสู้กับซันจิเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นการดวลด้วยพลังนักรบวิทยาศาสตร์อะไรไปซะแทนนะครับตัวโดฟลามิงโก้อ่ะผมค่อนข้างให้เครดิตโดฟลามิงโก้เยอะอยู่เพราะผมรู้สึกประทับใจมากในตอนที่ลูฟี่สู้กับโดฟลามิงโก้คือแบบเอามันไม่ลงจริงๆนะเว้ยมันจะมีตอนที่โดฟลามิงโก้ต่อสู้กับลอก่อนนะครับผมแต่ลอนี่ก็ผูกปีแพ้โดฟลามิงโก้ตลอดครับแล้วลอกับลูฟี่ก็ยังเคยร่วมมือกันเพื่อจะโค่นล้มโดฟลามิงโก้ครับผมแต่มันก็เอาไม่ลงนะจนสุดท้ายเนี่ยลูฟี่ต้องเป็นคนปิดฉากนะครับแต่กว่าจะปิดฉากได้เนี่ยก็ต้องแบบหนีหัวซุกหัวซุนเหมือนกันนะครับต้องพักฟื้นตัวเองกว่าที่จะได้พลังฮาคิกลับขึ้นมาแล้วก็มาน็อกเอาท์โดฟลามิงโก้นะครับผมก็เป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากแล้วก็ทุลักทุเลมากครั้งหนึ่งของลูฟี่เลยละครับโดฟลามิงโก้เองมันก็สับประหลาดจริงครับแถมความสามารถก็หลากหลายครับด้วยการตื่นของผลปีศาจครับสามารถสร้างร่างแยกออกมาได้ครับมีความอึดมากๆด้วยแถมใช้เส้นด้ายแม่งในการซ่อมแซมภายในร่างกายตัวเองแม่งก็ทำได้ครับพลังคือแบบ มึงโกงมากนะและด้วย sense การต่อสู้ทักษะการต่อสู้ระดับสูงของโดฟลามิงโก้ครับผมมองว่าโดฟลามิงโก้เองเนี่ยยังไงแล้วก็ต่อสู้กับซันจิได้อย่างสูสีอยู่แล้วครับส่วนเรื่องกรงนกนี่ก็ผมมองว่าไม่ค่อยเป็นประเด็นนะเพราะว่าเห็นคอมเมนต์คนบอกว่าแค่ท่ากรงนกเนี่ยซันจิก็ทำอะไรท่ากรงนกโดฟลามิงโก้ไม่ได้อยู่แล้วคือถูกต้องครับท่ากรงนกเนี่ยมันไม่มีใครทำอะไรได้หรอกนะครับอุกกาบาตก็ทำอะไรไม่ได้นะพลเรือเอกจะบันดันก็ยังดันไม่ได้เลยนะ แต่ต้องบอกว่าท่ากรงนกเนี่ยไม่ได้เอามาไว้ใช้โจมตีที่มีเป้าหมายเป็นศัตรูโดยตรงนะครับมันเหมือนกับว่าท่ากรงนกเนี่ยเอามาล้อมเอามาปิดกั้นศัตรูซะมากกว่าครับเหมือนกับว่าเอามากดดันศัตรูมาบีบคั้นศัตรูสร้างสถานการณ์ที่ยากลำบากให้กับศัตรูนะแต่ถ้าเป็นกรณีการต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งนะเออไอเรื่องท่ากรงนกเองก็ไม่ค่อยจะมีผลอะไรอยู่แล้วนะถ้าสองคนนี้กลับมาต่อสู้กันอีกครั้งหนึ่งครับความเร็วของซันจิครับที่เร็วจนหายตัวได้เนี่ยยังไงแล้วก็คงสร้างปัญหาให้กับโดฟลามิงโก้ได้อยู่แล้วนะครับผมรวดเร็วและแบบไปลอบโจมตีนะครับตีฟรีเตะฟรีอะไรอย่างเงี้ยผมก็คงจะมีให้เห็นได้ในหลายๆครั้งนะครับในหลายๆจังหวะนะ และด้วยการโจมตีของซันจิที่แบบเป็นเพลิงสีฟ้าเป็นอัคคีสีฟ้านะครับเตะเข้าไปแต่ทีดีมีอ้วกได้เลยครับแต่อย่างที่บอกไปครับว่าตัวโดฟลามิงโกเองมันก็อึดนะครับผมก็มีลูกเล่นที่หลากหลายนะครับเออถ้าใยแมงมุมอ่ะโดฟลามิงโกเอามาใช้ป้องกันศัตรูได้อีกด้วยนะครับหรือว่าท่าทันเทพสังหารที่เป็นท่า ulti ของโดฟลามิงโกเองก็เป็นท่าที่รุนแรงมากๆครับต่อให้ซันจิอึดมากๆนะเออโดนท่านี้เข้าไปก็ต้องมีเจ็บกันบ้างครับแต่นั่นแหละครับผมสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลนะผมมองว่ายังไงแล้วการต่อสู้เนี่ยออกมาสูสีมากๆครับแต่ผมก็จะเอียงๆไปทางซันจินิดนึงนะครับผม เอียงไปทางซันจินิดนึงนะครับผมถ้าจะชนะโดฟลามิงโกก็คงเป็นลักษณะของแบบการเฉือนชนะนะครับกว่าจะชนะได้เนี่ยตัวซันจิเองก็คงจะมีความชอบช้ำมากๆอยู่เหมือนกันครับคงไม่ถึงกับขั้นชนะขาดหรอกนะครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นั่นเองครับผมก็อาจจะเป็นคำตอบส่วนตัวที่อาจจะไม่ค่อยถูกใจแฟนๆวันพีซสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าจากโพสต์ที่ผมเคยโพสต์ไปนะครับคนส่วนใหญ่ก็จะเชียร์ทางซันจิแล้วก็มองว่าซันจิเนี่ยชนะขาดลอยกันแน่นอนซะส่วนใหญ่เลยนะครับผม แต่นั่นแหละครับผมเออส่วนตัวนะผมมองว่าโดฟลามิงโกมันก็ไม่แย่หรอกไม่ถึงกับขั้นฝีมือทิ้งห่างซันจิแล้วก็จะโดนซันจิกระทืบอยู่ฝ่ายเดียวหรอกมันก็ยังดูสูสีกันอยู่นะครับด้วยความรู้สึกส่วนตัวของคู่นี้นะแล้วสำหรับเพื่อนๆนะครับผมคิดเห็นยังไงครับคิดว่าถ้าซันจิกับโดฟลามิงโกต่อสู้กันครับมันจะสูสีกันแค่ไหนครับและเพื่อนๆนะครับผมให้คะแนนความเก่งกาจของทั้งคู่ไว้แบบไหนครับผมก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้อีกเช่นเคยครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ